กลับมาลุยกันต่อครับกับอักษรล่า แสน
The Alphabet Thailand ครับ
และรอบนี้ครับเรามา battle
คะแนนถือว่าสูสีนะฮะกอไก่มีอยู่เจ็ดคะแนนขอไข่หกคะแนนครับ
แต่ครั้งนี้นะครับจะต้องมาช่วยกันในการตอบคำถามให้ได้
ใช่แล้วฮะ
ใครตอบถูกเข้าสู่รอบล่าแสนทันทีนะฮะ
เชิญเลยครับทั้งสองทีม เอาละข้อนี้ข้อละสามคะแนนนะครับทั้งสองทีมต้องช่วยกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วเชิญดูคำใบ้ครับ
เที่ยวผับเที่ยวบาร์
แป๊บนึงนะพี่เขาพูดไทยหรือเปล่านะเมื่อกี้
เขาพูดไทยแต่เขาพูดเร็ว
ครับผมเขาก็เลยใบ้มาว่าเที่ยวผับเที่ยวบาร์
เอาละพร้อมนะครับ
ครับ
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
เที่ยวผับเที่ยวบาร์นะครับเอาเอาเอา คุณหมอสุดยอดมาก มีขึ้นแค่ห้าตัวอักษรเท่านั้นนะครับ
ไม่เกินไปเหรอคะลิศ
กดตอบเลย
แมวไม่อยู่หนูร่าเริงครับ เฮ้ยเฮ้ย
ตอบมาแล้วครับว่าแมวไม่อยู่หนูร่าเริง
ครับ
เป็นคำตอบที่
เวลาเมียไม่อยู่ก็ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไปกินข้าวกับเด็กกับหญิงก็สบายเดี๋ยว เสาร์อาทิตย์นี้เขาก็จะไปเที่ยวนครนายกกันแล้วก็คือแมวไม่อยู่หนูร่าเริงไงครับ
เอาละตอนนี้นะครับฝั่งขอไข่ได้เพิ่มอีกสามคะแนนเป็นเก้าต่อเจ็ดคะแนน
ข้อต่อไปสำคัญมากๆใครได้สำคัญมากๆนะครับ เชิญชมคำใบ้ครับ
จียอนยังไม่เกิด
กว้างมากนะครับ
จียอนยังไม่
จียอนยังไม่เกิดครับ
ผมขอคำปริศนาครับ เพื่อสามคะแนนนะฮะอักษรมาครับ
สามคะแนนนี้มีค่ามากนะครับ
ตอนนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับทั้งสองทีมนะฮะ
อุ้ยโอ้โหเสี้ยววิเสี้ยววิ เสี้ยววิ สุดยอดมาก ตอบก่อนนะเวลาหมดตอบก่อน
สงครามโลกครั้งที่สองครับ
เอาละสามคะแนนนี้มีความสำคัญมากถ้าขอไข่ได้ไปนี่ถือขั้นเกือบลอยตัวเลยนะครับ
ชนะเลยใช่ไหม
ตอบมาแล้วนะฮะว่าสงครามโลกครั้งที่สองเป็นคำตอบที่
สงครามโลกครั้งที่สองจียอนยังไม่เกิด น่าจะเป็นชุลมุนกันแหละ เราก็ลำบาก เราก็กลัว ไม่มีไม่มีอะไรกิน ไม่มีที่อยู่ ไม่อยากให้เกิดอีกค่ะ
เอาละที่บอกไปนะฮะว่าข้อเมื่อสักครู่สามคะแนนเมื่อสักครู่นี้สำคัญมากเพราะว่า ข้อต่อไป คำละห้าคะแนนนะครับ
โอ้นี่เท่าไหร่
นั่นหมายความว่าตอนนี้กอไก่มีอยู่เจ็ดคะแนนต้องการอีกสามคำนะครับ
ถูกอ่ะ
ขอไข่มีสิบสองคะแนนต้องการเพียงแค่สองคำเท่านั้นเข้าสู่รอบล่าแสนนะครับ
ครับ
เป้าหมายของพวกคุณคือใครถึงยี่สิบคะแนนก่อนเข้าสู่รอบล่าแสนทันทีเอาละ ตั้งสติดีครับฟังคำใบ้จากคุณอาร์ตครับ
คำใบ้ของคุณทั้งสองทีมครับ คำแรกคือคำว่าก่อนนอน
เป็นคำว่าอะไรได้บ้างผมขอคำปริศนาครับ
มั่นใจตอบได้โอ้โหนี่ไงว่าแล้ว
โอ้โหทีมขอโชว์เหนือครับกดปุ่มตอบทั้งทั้งที่ยังไม่มีตัวอักษรขึ้นเลยสักตัวซึ่งถ้าตอบคำนี้ได้ถูกต้องยอมรับเลยว่านายแน่มากว่าแต่ว่าจะถูกหรือเปล่าไปฟังกันครับ
ไม่ขึ้นตัวอักษรเลยนะครับ คำใบ้คือก่อนนอนคำตอบคือ
ราตรี
ราตรีสวัสดิ์
เพื่อคะแนนเป็นคำตอบที่
ต้องบอกเลยว่านายแน่มากเก่งจริงๆถึงตรงนี้ทีมขอต้องการอีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อปิดเกมในขณะที่ทีมกอยังคงต้องการอีกถึงสามข้อเพื่อเข้าสู่รอบล่าแสนซึ่งถ้าทีมกอยังอยากจะอยู่ในเกมนี้ต่อไปข้อนี้ต้องไม่พลาดแล้วนะครับ
สรุปคะแนนนะครับทีมกอไก่มีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับขอไข่มีสิบเจ็ดคะแนนนั่นหมายความว่าทีมหนึ่งเพื่อปิดเกมทีมหนึ่งเพื่อยื้อชีวิตนะฮะ และคำใบ้สำหรับข้อนี้ เหมาะกับทีมกอไก่มากครับคือคำว่า พร่า
ผมขอคำปริศนาครับ เพื่อปิดเกมต้องตอบให้ถูกขอไข่อักษรมาครับ
เอาแล้วไงทีมขอมือไวกดตอบได้ก่อนว่าแต่ว่าคำตอบนี้จะทำให้ทีมขอปิดเกมได้สำเร็จหรือไม่มีลุ้นครับมีลุ้น
หมอกดปุ๊บและมือของพี่เติ้ลกำลังเข้ามา
ไอ้ไอ้ไอ้คำหลังเนี่ยผมมั่นใจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ผมอยากรู้ว่าข้างหน้าเนี่ย มึงรู้ได้ไงวะ คือว่าไอ้เนี่ยมันต้องเป็นตาฝ้าฟางแต่ไอ้สามพยางค์เนี่ย
พี่ก็เติมดวงเข้าไปดี
ดวงตาโอ้โหนี่ ปาดเปลืองจริง
ๆครับยืนยันคำตอบว่า
ดวงตาฝ้าฟาง
ตอบมาแล้วครับว่าดวงตาฝ้าฟางถ้าตอบถูกเข้าสู่รอบล่าแสนทันทีแต่ถ้าตอบผิดโอกาสของทีมกอไก่ยังมีอยู่นะครับยังไง
ไม่มีแล้วแม่
ใจเย็นๆครับใจเย็น
ๆดวงตาฝ้าฟางเป็นคำตอบที่
เอ้าส้มหล่นแล้วครับทีมขอตอบพลาดไปอย่างน่าเสียดายเป็นโอกาสให้ทีมกอได้สิทธิ์ในการตอบพร้อมกับได้ตัวอักษรเพิ่มงานนี้ทีมกอจะคว้าโอกาสนี้ไว้ได้หรือไม่ไปฟังกันครับ
ผิดครับ พี่ปุ๊กกี้ครับพี่ปุ๊กกี้พี่ต้นครับ และตอนนี้สิ่งที่พี่จะได้นั่นคือตัวอักษรเพิ่มด้วยนะครับ
ไม่จะเป็นไม่จะเป็นเอาเนี่ย
ขอตัวอักษรเพิ่มครับ
ตอบว่าอะไรดีนะ
และคำตอบคือคำว่า
ตาสาวสาวตาฝ้าฟาง สาวตาฝ้าฟาง ปุ๊กกี้ สาวตาฝ้าฟาง
ฉันอยาก
สาวตาฝ้าฟาง ใช่ สาวตาฝ้าฟาง
สตินี่สติตั้งสติเลยตั้งสติพี่โน่เขาไปกอดเขาไปกอด
พี่กี้ตอบตอบว่า
สายตาฝ้าฟาง
สายตาฝ้าฟางเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ไม่พลาดครับทีมกอยื้อชีวิตได้สำเร็จถึงตรงนี้ทีมกอยังต้องการอีกสองข้อเพื่อเข้าสู่รอบล่าแสนในขณะที่ทีมขอนั้นต้องการอีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นเพื่อปิดเกมเกมนี้จะจบอย่างไรไปลุ้นกันต่อครับ
ตอนนี้ครับ บอกก่อนเลยว่าถึงแม้จะตีตื้นขึ้นมาแต่ก็ยังได้เปรียบเหมือนเดิมครับเพราะว่าเราต้องการอีกแค่หนึ่งคำกอไก่สองคำนะครับ
เอาวะเอาวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาละฮะและนี่คือคำใบ้ของคุณนะครับคำใบ้คือคำว่า วันสำคัญ
ผมขอคำปริศนาครับ และข้อนี้จะเป็นข้อตัดสินหรือเปล่าอักษรมาครับ
ทีมหนึ่งเพื่อปิดเกมอีกทีมหนึ่งเพื่ออยู่ในเกมต่อนะครับ
และแล้วก็เป็นทีมขออีกครั้งครับที่มีโอกาสจะปิดเกมนี้ได้ซึ่งคำตอบนี้จะพาพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบล่าแสนได้หรือไม่ฟังคำตอบกันครับ
โตโด
เฮ้ยรู้แล้วพี่พาด
เอาเฮ้ย
ยายรู้
พี่
ขอคำตอบครับ
พี่พาดฤทธิ์
เอ้า
พิธี โอ้โห
พิธี
มีเวลานะครับ
พิธี
ได้ไหมฮะตอบมาก่อนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รีบตอบทั้งหมดเวลาครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
พูดมาเลยหมดเวลาครับ
น่าเสียดายจริงๆครับทีมขอตอบพลาดเป็นครั้งที่สองจึงเปิดโอกาสให้ทีมกอได้ตัวอักษรเพิ่มและได้สิทธิ์ในการตอบอีกครั้งซึ่งทีมกอจะต่อชีวิตได้อีกหรือไม่อยู่ที่คำตอบนี้ครับ
เอาละตอนนี้เป็นโอกาสของทีมกอไก่ครับ
รู้
พี่เติ้ลพี่บุกกี้
ตอบเลย
ผมตอบเลยเหรอ
ได้
โดโน่
ยังไงก็ถูกยังไงก็ถูก
มีได้อักษรเพิ่มนะฮะ
อ้าวสอนก็ได้แต่ไงก็ถูก
ขออักษรเพิ่มครับ
เออ พิธีมงคลสมรส
พิธีมงคลสมรสเป็นคำตอบที่
มงคลสม
ถูกต้องครับ
ในที่สุดทีมกอก็ทำคะแนนขึ้นมาตีเสมอกับทีมขอจนได้ครับถึงตรงนี้ทั้งสองทีมจึงต้องการอีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นเพื่อปิดเกมสุดท้ายแล้วทีมใดจะได้ผ่านเข้าสู่รอบล่าแสนและข้อชี้ชะตานี้จะจบลงเช่นไรต้องไปลุ้นกันครับ
และคะแนนตอนนี้ทีมกอไก่ขอไข่เสมอกัน สิบเจ็ดต่อ สิบเจ็ด คะแนน หมายความว่าข้อนี้คือข้อสุดท้ายในการตัดสินว่าใคร จะเข้าสู่รอบล่าแสน
นี่คือคำใบ้สุดท้ายของทีมกอหรือทีมขอผมไม่แน่ใจนะครับ คำใบ้ของคุณคือ เหนียวแน่น
สูตรหายใจลึกเพราะนี่คือข้อตัดสินผมขอคำปริศนาครับ อักษรตัดสินมาครับ
เพื่อเข้าสู่รอบล่าแสนนะครับ เหนียวแน่นคือคำใบ้
เอาแล้วครับหลังจากพลาดไปถึงสองครั้งครั้งนี้ทีมขอกดตอบอีกเป็นครั้งที่สามในข้อนี้พวกเขาจะตอบถูกและแก้ตัวได้สำเร็จหรือไม่ไปฟังกันครับ
มอริสกดอีกแล้ว ครั้งนี้ขอให้ไม่พลาดทีเถอะ
เทปกาวสองหน้าครับ
โตโน่วางมิกลงก่อนฮะ
ขออนุญาตขั้นสักครู่นะฮะ ถ้าข้อนี้ตอบถูก จะเป็นครั้งแรกและเป็นประวัติศาสตร์ของรายการที่ทุกคนในสตูจะเฮพร้อมกันนะครับ
ตูหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ของทีมขอทีมกอ พิธีกร
ไอ้เจมส์
รวมถึงทีมงานทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ตอบมาแล้วว่าเทปกาวสองหน้า เป็นคำตอบที่
ถูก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  ถูก ท้ายนะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เติ้ลและพี่ปุ๊กกี้ครับขอบคุณครับ
ต้องส่งทีมขอไข่นะฮะน้องโตโน่น้องฤทธิ์ครับเข้าสู่รอบล่าแสนจะทำได้หรือเปล่าและพวกเราจะได้เงินส่วนแบ่งจากเขาหรือเปล่ากลับมาช่วงหน้าครับอักษรล่า
ครับ
แสน
The Alphabet Thailand